ครับประเด็นที่จะพูดคุยในช่วงนี้ก็จะเป็นประเด็นกรณีตัวอย่างของสวนสุนทรออร์แกนิกจังหวัดชุมพรนะครับเป็นกรณีตัวอย่างของการจัดการอาหารปลอดภัยเกษตรอินทรีย์ตามศาสตร์ของพระราชาเรามาดูตัวอย่างของคุณสุนทรครับ
ปัจจุบันเกษตรกรรุ่นใหม่หันมาทำเกษตรอินทรีย์กันมากขึ้น และปฏิเสธไม่ได้ว่าผู้ผลิตมีคุณภาพชีวิตที่ดี และลูกค้าได้บริโภคสินค้าที่ปลอดภัยไร้สารเคมี ที่นี่สวนทุเรียนอินทรีย์อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร ซึ่งเจ้าของสวนเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ทำเกษตรอินทรีย์ด้วยความรัก และคิดว่าในฐานะผู้ผลิตเองต้องมีสุขภาพดี ส่วนผู้บริโภคเองก็ต้องได้รับสิ่งที่ดีที่สุดด้วยเช่นกัน สวนทุเรียนอินทรีย์ที่นี่บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดา เพราะเป็นสวนทุเรียนหมอนทองอินทรีย์แห่งเดียว ที่ได้รับรองมาตรฐาน Organic Thailand
แปลงที่เราอยู่นะครับ14 ไร่นะครับ เป็นแปลงที่รับรองมาตรฐาน Organic Thailand ครับ อีกแปลงหนึ่งเนี่ยรับรองมาตรฐาน Organic Thailand 18 ไร่ครับ เป็นแปลงกาแฟผสมกับทุเรียนและก็อะโวคาโดครับแปลงที่เราอยู่ตอนนี้นะครับมาทั้งหมดมี 12 ชนิดพืชนะครับ ก็คือทุเรียนเป็นพืชหลัก แล้วก็มีอะโวคาโด มีชมพู่นะครับ ผักเหลียง พริกไทย ดีปลี กล้วยไข่ กล้วยหอมทอง ต้นหนานเฉาเว่ย แล้วก็มีเลี้ยงผึ้งด้วย
ความคิดทำเกษตรอินทรีย์ที่สวนทางกับเพื่อนบ้านนี้เอง ที่ใครๆ ต่างก็คิดว่าสิ่งที่เขาทำคือคนบ้า
เพราะว่าใครๆก็บอกว่าทุเรียนเนี่ยไม่สามารถทำอินทรีย์ได้ มันต้องใช้ยาเยอะมากอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าทุกคนยึดติดอยู่กับ ทุเรียนที่ต้องใช้สารเคมีในการดูแลฟาร์มของเขาใช่ไหมครับ แต่ว่าพอผมกลับมาทำอินทรีย์คือไม่มีการใช้สารเคมีใดๆเลย เขาก็คิดว่าไม่รอดหรอก เดี๋ยวอนาคตเขาดูจะต้องเลิก การทำอินทรีย์ไป แต่ถึงตอนนี้ก็เข้าสู่ปีที่ 5 แล้วนะครับ ก็คือยิ่งพัฒนาดินของเราก็ยิ่งดีขึ้น แต่ว่าโรคระบาดมันก็มีบ้างเป็นธรรมดาของสวนทุเรียนนะครับ เริ่มต้นเนี่ยคือเราต้อง สร้างแนวกันชนครับ สร้างแนวกันชนที่ถูกต้องตามหลักของเกณฑ์ของกรมวิชาการเกษตรนะครับ คือดูเรื่องของระยะผลกระทบ หรือว่าระยะของการไหลของน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องดูทั้งหมดทั้งแปลงเลยครับว่ามีจุดไหนบ้างที่เราต้องสร้างแนวกันชน จุดไหนบ้างที่มันเป็นแนวกันชนธรรมชาติอยู่แล้วซึ่งสามารถอนุโลมได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วน Organic Thailand เนี่ยคือห้ามใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็พืชบางชนิดสมมุติว่าเป็นยาเส้นใบยาสูบอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราไปซื้อจากใบยาสูบที่เขาหั่นมาแล้วอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้ถือว่าผิดกฎของเกษตรอินทรีย์ เพราะเราไม่รู้ว่าแหล่งที่มาของใบยาสูบเนี้ยเขาใส่ปุ๋ยเคมีหรือเปล่า เขาฉีดยาฆ่าแมลงหรือเปล่า แต่ถ้าใบยาสูบตัวนี้เราปลูกเองในพื้นที่ของเราเอง หรือว่าเรารู้ที่มาของตัวใบยาสูบนี้นะครับ ว่าไม่มีการใช้สารเคมีในการปลูกหรือว่าในการผลิตเลยเนี่ยก็อนุญาตให้ใช้ได้ ในข้อดีของการรับรองนะครับก็คือ 1. การตลาดเราเปลี่ยนไปนะครับ อย่างเกษตรปลอดภัยเราขายตลาดหนึ่งนะครับ พอเป็นเกษตรอินทรีย์อันนี้มันเหมือนกับว่ายกระดับการตลาดขึ้นมาครับจะเป็นตลาดบนนะครับ แล้วก็ราคาก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ
ด้วยความที่เป็นคนชอบคิด คิดแล้วทดลอง ทำให้สวนสุนทรมีผลิตภัณฑ์แปรรูปที่ไม่เหมือนใคร เช่น ทุเรียนหมอนทองอัดเม็ด ชาดอกกาแฟ
ทุเรียนของสวนสุนทรเนี่ยครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นทุเรียนหมอนทองครับจะมีก้านยาวจะมีพันธุ์อื่นๆเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ ในความคิดผมนะครับการแปรรูปสินค้าก็คือเราสามารถยืดอายุการเข้าตลาดได้ สมมุติว่าทุเรียนอย่างเงี้ยครับถ้ามันเข้ามาในสู่ช่วงฤดูกาลจริงๆนะครับทุเรียนจะออกมาเยอะมากทำให้ราคาทุเรียนต่ำลงมาหน่อยหนึ่งใช่ไหมครับแต่ว่าการที่แปรรูปของเราเนี่ยเราสามารถยืดอายุการเข้าตลาด สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตของเราได้นะครับ ผลิตภัณฑ์เด่นของเราก็จะเป็นกาแฟ ผสมดอกกาแฟนะครับ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยเลยนะครับ หรือว่าหนึ่งเดียวของโลกก็ว่าได้เพราะว่าไม่มีใครเอากาแฟมาผสมกับดอกกาแฟเลยนะครับทำไมถึงเอาดอกกาแฟมาผสมในกาแฟโรบัสต้าใช่ไหมครับปกติแล้วเนี่ยกาแฟโรบัสต้าเราเนี่ยคือผู้บริโภคส่วนใหญ่จะบอกว่ามันเข้มเกินไป นะครับ มันดีดเกินไปอย่างเงี้ยนะครับมันไม่เหมือนอาราบิก้าซึ่ง soft นุ่มหอมอร่อยใช่ไหมครับคือนี่คือแนวคิดที่เราไปเจอตลาดมาก่อนเบื้องต้นเราไปเจอลูกค้าคือเขาตอบกลับมากับเราแบบนี้นะครับแล้วก็คิดว่าทีนี้เราเอาดอกกาแฟมาทำเราจะทำอะไรได้บ้างในความคิดของผมนะครับชาก็หนึ่งละเบื้องต้นเราก็ทำอยู่ใช่ไหมครับทีนี้เอาทดลองเราเอาดอกกาแฟเนี่ยครับมาบดผสมกับกาแฟที่เราแปรรูปเสร็จแล้วเนี่ยมาผสมกันชงดื่มกันดูรสชาติมันก็โอเคมากแล้วก็แปลกแตกต่างคือได้ความหวานจากดอกกาแฟขึ้นมาทำให้กาแฟเราเนี่ย นุ่มลงซอฟลงซึ่งมันคล้ายๆกับกลิ่นของอาราบิก้าเลยก็เลยได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมานะครับก็ผ่านการวิจัยของสภาวิจัยแห่งชาติด้วยตัวนี้นะครับ
เราได้รับฟังบทเรียนดีๆนะครับกรณีตัวอย่างของสวนสุนทรซึ่งทำเกษตรอินทรีย์นะครับทั้งในเรื่องของแนวคิดที่มาแล้วก็สิ่งที่เขาทำแล้วก็สิ่งที่เขาได้ปฏิบัติทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มอย่างไรก็จัดการตลาดอย่างไร จะสรุปว่าทำไมเราต้องทำเกษตรอินทรีย์แน่นอนครับเราทำเพราะว่าเราได้เพื่อได้พวกอาหารที่ดีมีความปลอดภัยได้ลดต้นทุนได้ลดรายจ่ายและทำให้เกิดการสร้างรายได้มูลค่าเพิ่มได้พึ่งตนเองครับได้ปัญญาในการทำงานเพราะต้องคิดต้องค้นแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาได้บุญก็ได้สร้างงานที่ดีให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ใช้บริโภคเราได้มีเพื่อนมีเครือข่ายนะครับได้รักษาสิ่งแวดล้อมที่ดีสามารถต่อยอดพัฒนาไปอย่าง ไม่สิ้นสุดนะครับคิดไปทำไปพัฒนาไปและข้อสำคัญครับได้สารงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 ในการน้อมนำศาสตร์ของพระราชาสู่การปฏิบัตินะครับเริ่มจากการที่เราพึ่งตัวเองให้ได้มากที่สุดครับเราจะเห็นว่าอะไรที่เราจะพึ่งตนเองลดรายจ่ายแล้วก็แบ่งปันกันระดับครอบครัวกลุ่มแล้วก็ชุมชนนะครับแล้วก็ค้าขายในชุมชนก่อนลดการนำเข้าสุดท้ายเราก็ค้าขายแข่งขันนะครับสู่ในเรื่องของการทำธุรกิจเพื่อค้าขายสร้างรายได้ขึ้นมานี่ก็เป็นขั้นตอนการพัฒนาเศรษฐกิจโดยใช้ศาสตร์ของพระราชาบทเรียนจากสวนสุนทรออร์แกนิกครับเป็นไงครับหลังจากที่เราได้ชมคลิปนะครับ ไปเรียบร้อยแล้วเข้าใจเนื้อหานะครับก็อาจจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับขอให้ทุกท่านศึกษาเอกสารเพิ่มเติมกันก่อนนะครับ ครับหลังจากที่ทุกท่านได้อ่านเอกสารเพิ่มเติมแล้วในช่วงนี้นะครับเราไปทำกิจกรรมกันครับ หวังว่าทุกท่านตอนนี้ได้ทำกิจกรรมต่างๆในโมดูลนี้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ ทำ post test นะครับเพื่อทดสอบว่าหลังการเรียนรู้ในโมดูลนี้นะครับเรามีความรู้มีข้อมูลเพิ่มเติมมากน้อยแค่ไหนแล้วก็หลังจากนั้นเราไปติดตามชมกันครับกับโมดูลที่ 4 เป็นโมดูลถัดไปครับจะเป็นเรื่องราวของการจัดการสินค้าเกษตรตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำนะครับสวัสดีครับ